สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota_Mg วันนี้เราจะพากย์มังงะเรื่องเซียนกระบี่จักรพรรดิ และต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลที่แปลมังงะดีๆมาให้เราฟังกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังตอนแรกกันเลยครับ ประเทศชิงชิง โจเฉิงเจียง บรรพบุรุษ เย่ชวน ทายาทคนที่สามของตระกูลเย่นั้นไม่มีพรสวรรค์และไม่มีคุณธรรม นับจากนี้ไป เย่ชวนจะถูกปลดออกจากการเป็นทายาทของตระกูลเย่ และแต่งตั้งเย่หลางเป็นทายาทคนใหม่ เยโฮ มันต้องอย่างงั้น
ทำไมกันล่ะ ตอนนี้พี่ชายของข้ากำลังแข่งขันเพื่อสิทธิ์ในการครอบครองของตระกูลเย่ที่หนานซาน แต่ว่าท่านกลับปลดตำแหน่งทายาทของเขา นี่ท่านคิดว่ามันเหมาะสมแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่คือน้องสาวของเย่ชวนงั้นเหรอ เธอกำลังต่อต้านผู้อาวุโส
มันไม่ยุติธรรมเลย พี่ชายของข้าทำเพื่อตระกูลมาหลายปีแล้ว แต่ท่านกลับทำแบบนี้กับเขา ท่านคิดว่ามันยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ โอ๊ย
เธอกำลังดูหมิ่นผู้อาวุโส กล้าต่อต้านกับผู้อาวุโสใหญ่ นำเธอไปลงไม้30 ที เพื่อไม่ให้ใครเอาเธอเป็นแบบอย่าง บุคคลนี้เสียมารยาทในห้องโถงบรรพบุรุษ ลงไม้30 ทีอย่างเต็มแรงเข้าใจไหม
เธอน่ะไปได้แล้ว
โอ๊ย
มานี่เลย
ใครบังอาจกล้าปล่อยสุนัขมาทำร้ายน้องสาวของข้า ไปลงนรกซะเถอะแก
เออ
เย่ชวน แกกล้าทำลายลูกศิษย์ของข้า มันมาที่นี่ได้ยังไงกัน ข้าส่งคนไปสังหารมันแล้วไม่ใช่เหรอ ข้าไม่สนว่ามันจะเป็นคนของใคร แต่ใครก็ตามที่กล้ามาแตะน้องสาวของข้า มันคนนั้นจะต้องตาย
เย่ชวน เจ้าปลดล็อกออกจากการเป็นทายาทตระกูลแล้ว
ย่า ใครสนกันล่ะ เข้ามาเลย ท่านผู้อาวุโสใหญ่คืออาณาจักรฉีระดับ7ที่แท้จริง แต่ว่าเย่ชวนเพียงแค่ดินแดนที่ไม่หยุดนิ่งระดับที่5ห่างจากผู้อาวุโสใหญ่ถึง2อาณาจักร แต่ว่าเขากลับกระเด็นไปเพียงแค่นิดเดียว
พลังการต่อสู้ของเย่ชวนแข็งแกร่งมาก
ปลดล็อกจากการเป็นทายาท ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสใหญ่จะสับสนอะไรหรือเปล่า
เย่หลางเป็นผู้ที่ถูกเลือกที่เพิ่งตื่นขึ้นมาและเขาสมควรจะเป็นทายาทของตระกูลเย่
บุคคลที่ถูกเลือกเป็นที่รักของสวรรค์และโลก ทั้งประเทศเจียงมีไม่ถึง10คน และพวกเขาทั้งหมดต่างกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เนื่องจากเย่หลางเป็นทายาทคนใหม่ของตระกูลเย่ ตามกฎแล้ว เขาจะต้องไม่ปฏิเสธคำท้าทายของศิษย์หนุ่มแห่งตระกูลเย่ และข้าต้องการที่จะท้าทายเจ้า เย่หลาง ท้าทายเหรอ ได้เลย แต่เราจะต้องสู้จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะตาย เจ้ากล้าไหม ภายในตระกูลเย่ เมื่อมีความขัดแย้งที่ไม่อาจแก้ไขได้ ก็จะสามารถใช้ชีวิตและความตายมาแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นเมื่ออยู่บนลานประลอง ถึงจะมีใครตายก็ไม่มีใครผิด ทำไมจะไม่กล้าล่ะ ไปเถอะ ไปสู่ขั้นตอนชีวิตและความตายในตอนนี้เลย มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ มันไม่กลัวความตายอย่างนั้นเหรอ แล้วมันคิดจริงๆเหรอว่ามันจะสังหารข้าได้ อีก1 เดือน เจ้าและข้าจะขึ้นสู่เวทีแห่งความตาย และให้ทุกคนที่นี่เป็นพยาน หากว่ามีใครตาย คนที่สังหารจะไม่มีความผิด ดี อีก1 เดือนนับจากนี้ ข้าจะกลับมาเอาชีวิตเจ้า
เขาฝึกฝนหนักกว่าผู้อื่นมาตลอดทั้งปี และเขามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ เจ้าแน่ใจจริงๆเหรอว่าจะสู้กับเขาได้
ข้าเพิ่งตื่นขึ้นมา จิตวิญญาณและร่างกายนี้ยังไม่รวมเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ แต่หลังจากที่ผ่านไป1 เดือน ในชิงเฉิงแห่งนี้จะไม่มีใครสู้ข้าได้ เจ็บไหม ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องเจ็บตัวอีกแล้ว
พี่ชาย พี่จะตัดสินชีวิตและความตายกับเย่หลางทำไม พี่แน่ใจแล้วเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วง พี่ชายเจ้าจะชนะอย่างแน่นอน พี่จะปกป้องเจ้า พี่จะไม่ปล่อยให้ใครมารังแกเจ้าอีกแล้ว
ข้ามันไม่มีประโยชน์ เป็นได้แค่ภาระของพี่
เจ้าพักผ่อนเถอะ พูดมาซะ ใครส่งพวกแกมาสังหารข้า
<laughs> เย่ชวน ข้าได้ทำลายตันเฉียนของเจ้าไปแล้ว แม้ว่าเจ้าจะสังหารข้า มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
ดูเหมือนว่าชายชุดดำพวกนั้นน่าจะถูกส่งมาโดยผู้อาวุโสใหญ่ ฉันเกิดมาและทำทุกอย่างเพื่อตระกูลเย่ แต่ในตอนนี้ทำไมพวกเขาถึงกำจัดฉันล่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ข้าจะดูแลน้องสาวให้ดีที่สุด และข้าจะต้องรักษาอาการของน้องข้าได้แน่ ฮะ?